อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับ ผม TumRacing Channel นะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะพามาดูหญิงซิ่งนะครับ อี พี ที่สี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าของรถเป็นใครนะครับ ขับรถรุ่นอะไร จะสวยจะเด็ดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เราย้อนสอนหรือเปล่า ได้อยู่ไปครับ ได้อยู่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับรถไททันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ อยากจะดูมิตซูบิชิไททันนะครับ และคลิปนี้ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู แต่มันมีทีเด็ดตรงนั้นคือ อ่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นในรายการหญิงซิ่งนะครับ อี พี ที่สี่นะนะครับ เป็นผู้หญิงขับด้วยนี่ดูกัน อ่า แล้วรถที่ผมจะถ่ายนะครับ ในคลิปนี้ก็คือรถไททันคันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอให้เขาขยับรถมาจอดตรงนี้ดีกว่านะครับผม แล้วเราไปสัมภาษณ์เขานะครับ เป็นหญิงซิ่งนะ อ่า ขับเองด้วยนะครับ เป็นรถผู้หญิงนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า โอเค อ่า นี่นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่านะครับ อ่า ชิปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อแก้วนะคะ
ชื่อแก้วก็คือเจ้าของรถคันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือไททันนี้ปีอะไรครับ ตัวนี้
ไททันปีสองพันสิบสามค่ะ
ผมถามหน่อยทำไมเลือกใช้เป็นไททัน
ก็ช่วงล่างมันดีค่ะพี่
ใช่ไหม
ใช่ ช่วงล่างมันดีมันแน่นขับสนุก
ขับสนุกด้วยอันนี้ปีสิบสามนะครับผม
ใช่ค่ะ
อืม สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้มาเจาะลึกรถนิดนึงว่า
ได้ค่ะ
ทำอะไรมาบ้าง เอาทั้งหมดเลยนะ นะครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
เริ่มจากภายนอกก่อนดีกว่าครับ ภายนอกมีอะไรบ้างครับ
ภายนอก อันนี้จะเป็นแปลงหน้านะคะ เป็นปาเจโร่ปีสิบสี่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับผม อันนี้คือแปลงเป็น ปอเจโร่ ปีสิบสี่ใช่ไหมครับ อ่า นี่ ประมาณนี้ โอ้โห สวยมากนะ ลงตัวมาก อันนี้คือที่แปลงมาราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณหมื่นแปดค่ะ ประมาณหมื่นแปดแล้วสมัยนั้นนะ
ประมาณหมื่นแปด
หลายปีแล้วประมาณสามสี่ปีได้
อ๋อ อันนี้คือเราต้องเอาของเก่า turn ไหมครับ หรือว่าเป็น
หมื่นแปดนี่หนูไม่ได้
มาชุดใหม่นี่เลย
turn
ไม่ได้ turn
ใช่ถ้าถ้า turn น่าจะถูกกว่านี้
อ๋อ อืม นะครับ ก็ก็คือเปลี่ยนก็คือ ผมว่าน่าจะต้องมีนี่แหละ
ใช่ มีไฟ
ไฟกันชนกระจังชุดหน้าทั้งหมด แล้วแก้มอะครับ เปลี่ยนไหม หรือว่าเป็นแก้มเดิม
แก้มไม่ได้เปลี่ยนแก้มเดิมค่ะ
แก้มเดิมฝากระโปรงก็เป็นของชุดเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แต่ว่าอันนี้คือทำการเปลี่ยนเป็นผ้าลาย เอฟ วัน แล้ว
ใช่
อ่า นี่นะครับผม
แต่นี่เป็นงานเพียวนะคะ
งานเพียวนะครับ ของท็อปคาร์บอน
ของท็อปคาร์บอนทั้งคันนะคะ
อ่านี่นะครับ ของท็อปทั้งคัน ทำไมถึงเลือกใช้เป็นของท็อปครับ
ใช่ เขารับประกันนาน งานเขาดีเงางาม ใช่ ก็เลยชอบของพี่ท็อปเขา
อืม นะครับ ชอบรับประกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะห้าปีอะยาวๆอะ
<laughs> เหมือนผมแหละ เหมือนผมแหละ ผมจะซื้ออะไรต้องเอารับประกันยาวไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีปัญหาทีหลังเนาะ
ถ้ารับประกันยาวแสดงว่าของเขาดีจริง เขาถึงค่ารับประกันขนาดนี้
อ่านะครับ แล้วอย่างฝาเนี่ยบานเท่าไหร่ครับ
ฝานี่อยู่ประมาณ หมื่นหกได้ค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่
แต่สวยนะครับ อันนี้คือฝาผ้าลาย เอฟ วัน นะครับผมนี่นะครับ
ใช่
เงามากนะ นี่นะครับ สวยมาก แล้วดูตรงมุมนะครับ สวยลงตัวมากงานดีนะครับ
เก็บงานดีค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นนะครับผม สองข้างจะเท่ากันเลยนะ อ่า นี่
อาจจะมีนิดนึง เพราะว่ามันเป็นงานขึ้นใช่ไม่ได้เอางานเดิมรถ
ธรรมดาเนาะเพราะว่าใช่เป็นงานขึ้น หลายคนที่ถ่ายจากช่องผมแบบบางทีเขาซีเรียสไง เพราะว่าเราต้องเข้าใจเนาะเพราะว่ามันมันเป็นงานขึ้นเนาะมันไม่ใช่งานศูนย์นะเนาะมันต้องมีบ้างนะครับ
ใช่เป็นงาน
แล้วมีอะไรครับ กระจกขาว square นี่นะครับ
แล้วก็มีกระจก เป็นคาร์บอนแท้
นี่กระจกขาว square อันนี้ของอากานะใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมนี่
แล้วก็อันนี้ก็จะมาทำพร้อมประตูเป็นเป็นลายเดียวกันกับประตู
อ๋อแป้น อ่า นี่ลงตัวมากนะครับ นี่ แป้นตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่า ให้มันลงตัวกันกับประตู
ใช่
ไอตัวกระจกนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับที่ซื้อตอนนั้น
ประมาณสี่พันกว่าบาท
ราคาประมาณสี่พันกว่า อืมนะครับ สวย แล้วประตูสี่บานเนี่ยทำจากท็อปมาราคาเท่าไหร่ครับ
มาหมดเลย อันนี้คือหนูทำพร้อมกันทั้งรถอะทั้งฝาท้ายประตูสี่บานแล้วก็ฝากระโปรง
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะอยู่ประมาณห้าหมื่นกว่าหกหมื่นได้
ประมาณห้าหกหมื่นอ่ะตีไปกลมๆก็หกหมื่นประมาณนั้น
ใช่ ใช่ประมาณหก
อ่าหกหมื่นจะมีอะไรบ้างก็คือจะมีฝากระโปรงหน้านะครับ นี่นะครับหนึ่งบานนะครับผม แล้วก็จะมีอ่าประตูนะครับสี่บานนะครับ แล้วก็จะมีฝาท้าย นี่นะครับ ฝาท้าย อ่า สวยมากนะครับ แล้วอันนี้คือสีเดิมใช่ไหมครับ
สีเดิมค่ะ
เราคิดอยากเปลี่ยนสีไหม
อยากหนูอยากเปลี่ยนสีเหลือง
สีอะไรมีสีอะไรในใจไหม
สีเหลืองเหมือนพี่แหละ <laughs> ใช่
จริงอ่ะ ทำไมถึงชอบสีเหลืองครับ
หนูว่ามันเด่นมันสวยรถไม่ค่อยเยอะไททันสีเหลืองยังมีไม่กี่คัน
ใช่
ใช่อยากทำสีเหลือง
ถ้าถามผมนะ ที่ผมทำสีเหลือง เพราะว่าถ่ายรูปกลางวันหรือกลางคืนมันมองเห็นหมดเลย
ใช่
ถ้าสีแดงมันมืดเนาะอืม
ใช่ ใช่
นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวถ่าย ถ่ายรอบนี้ไป ถ้าเกิดว่าทำสีแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายอีก
ได้ ยินดีค่ะพี่
นะครับ แล้วก็มีล้ออ่าล้อ
แล้วก็มีล้อ
อันนี้เขาเรียกล้อหูกวางใช่ไหมครับ
ล้อนี้เป็น ใช่ค่ะเป็นงานยูต้า
อ่านี่ ล้อหูกวางนะครับผม งานยูต้า
งานยูต้าขอบสิบแปด
นะครับ ล้อชุดเท่าไหร่ครับ
ล้อนี่ประมาณหมื่นกว่าๆเกือบเกือบสองหมื่นได้ค่ะ
อืมก็
สี่สี่
รัดด้วยยางนิโตะนะครับสองห้าห้าทับ
นิโตะค่ะสองห้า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 สี่เส้นเลย
ห้าห้าสี่เส้นนะครับข้างหน้าผมแอบเห็นข้างหน้ามีเบรกด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ เบรกเป็นสาม ยู แซด
นี่นะครับ
ดิสหน้าหลัง
เบรกเป็น สาม ยู แซด นะครับ แล้วก็ทำเป็น เอส นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ สาม ยู แซด จริงๆแล้วแค่นี้ก็อยู่นะสำหรับรถที่
ผู้หญิงใช้ใช่
ขับใช้งานนะเนาะผู้หญิงใช้ด้วยนะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคันนี้ผู้หญิงใช้
ผู้หญิงใช้
นะครับ ผู้หญิงใช้จริง แล้วข้างหลัง
ขับเอง
ขับเองด้วยนะอ่านะครับ
ใช่
ข้างหลังก็คือมีเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะสาม ยู แซด เหมือนกัน
อื สาม ยู แซด เหมือนกันนะครับ นี่สวย ปกติวิ่งสนามป่ะครับคันนี้
วิ่งบ้างค่ะพี่แล้วแต่ถ้ามีโอกาสใช่ถ้าว่างก็ไปบ้างแต่ชอบหนูชอบ
เป็นบางทีเนาะ อืม ชอบ คือเราชอบกระบะอยู่เลยใช่ไหม
ชอบ ใช่ชอบ
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะถามว่าทำไมถึงชอบกระบะ
หนูว่ามันเฟี้ยวนะผู้หญิงส่วนมากมันคือรถเก๋งอะต้องหาความแตกต่างถ้าเราอยากแตกต่างก็กระบะดีกว่า
รถเก๋งใช่ใช่ ใช่
ผมอืม
เราเราเคยขับกระบะแล้วเจอด่านตำรวจไหม
เจอค่ะเจอบ้าง
แล้วเขาจะว่าไงบ้าง
ก็อ้อนๆเอา <laughs> อ้อนๆเอา
<laughs> ส่วนมากก็ผ่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
อ้อนๆเอา
นี่คือข้อได้เปรียบของผู้หญิงนะครับผมนะครับ อ่า แล้วก็มีนี่ ชึบ
นี่จะเป็น X bar ของ
อ่า
Iron Bar นะคะแต่ว่าเป็นตัวแรกเลย
Iron Bar เวอร์ชันแรกที่เขาทำแรก
ใช่ original เลยแรกเลยใช่
ๆเลย อ่า นี่นะครับ
คือใส่มาตั้งแต่แรก แต่เก่าๆหน่อย
Iron Bar น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้นะครับผม อ่า แล้วก็มีเนี่ย ย้ายแบตมันอยู่ข้างหลังแล้ว
ใช่
นั่นแสดงว่า
ข้างหน้าเก็บห้องเครื่อง
เก็บห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเก็บห้องเครื่องแล้ว
อยากดู แต่ว่าผมขอดูในห้องโดยสารก่อนดีกว่านะครับไปครับ
ได้ค่ะได้
พาผมไปดูเลย สวยมากนะครับเพื่อนๆคันนี้ แจ่มมาก นี่ โอ้โห มีอะไรบ้างครับ ไล่เลยครับผม
อันนี้จะเป็นอ่าเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะคะจะมีวัดบูธอันนี้เป็นวัดบูธแท้
อ่า วัดบูธแท้นะครับหนึ่งตัวนะครับ
วัดบูธแท้ค่ะ แล้วก็จะมี แซด ดี แท้
แซด ดี แท้ อ่าแซด
ใช่
ดี แท้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
แซด ดี แท้ตัวนี้อยู่ประมาณสามพันสอง
อืมนี่นะครับ
ใช่
แล้วก็มี
แซด ดี แท้แล้วมีพวงมาลัยไทเทคอพับวอสเปลอันนี้ก็แท้เหมือนกันคอพับแท้
อ่า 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 นี่นะครับแล้วก็มีเบาะ
ค่ะแล้วก็มีเบาะเคอร์กี้
เบาะเคอร์กี้นะครับ
ค่ะ
ลายทหาร
ผ้าลายทหาร
ทำไม ทำไมเราถึงชอบลายทหารนะครับ
หนูว่ามันดุดี
มันดูเนาะ มันดูคือมัน
ใช่มันดุดี
มันมีหลายสีอยู่ในเนี้ย
ใช
มันมอ่งแล้วมันดูแบบ ด
ได้นะมาได้กว่าพวกสีพื้นธรรมดาใช่ค่ะ
ู แจ่มอะนะอ่านะครับเดี๋ยวดูข้างหลัง ข้างหลังก็คือมันจะเป็นหลังรูนะครับผม
ใช่
นี่นะครับ เป็นหลังรูนะครับ นี่
ข้างหลังก็จะมีค้ำเป็นของ
สวยมากนะครับ
Iron Bar เหมือนกันค่ะ
อ่า Iron Bar เวอร์ชันแรก ตอนช่วงแรกๆที่เขาทำนะครับนี่
เป็นค้ำซีของ Iron Bar
นี่ หายากนะผู้หญิงที่ขับ แล้วขับไททันด้วยดิ ปกติแล้วนี่ ดีแม็ก เออผมก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าไททันนี่โอ้โห หนักเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูในห้องเครื่องดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ห้องเครื่องสวยมากนะครับ ผมแอบเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันนะครับ ว้าว อื้อหือ
เครื่องก็จะประมาณนี้
เริ่มยังไงดี อ่า <laughs> ว่าอลังการมากนะครับ เก็บสายไฟที่ไหนครับ
เก็บสายไฟที่ตองหนึ่งค่ะ
ตองหนึ่ง
ก็จะมีสายไฟกับทำสีเป็นของตองหนึ่งนอกนั้นทำแรงทำอะไรงี้จะเป็นของอ่าช่างนายบ่ายโมงจีระเซอร์วิส
อ๋อ อืม ที่บอกคือสายไฟกับกับทำสีห้องเครื่องทีเดียวพร้อมกัน
ใช่
อ่านี่นะครับ
ใช่
อ๋อ สวย แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ที่ว่าเก็บสายไฟกับห้องเครื่อง
อ่าเก็บสายไฟทำสีนะคะราคาจะอยู่ประมาณอ่าสี่หมื่นเจ็ด
อืม นะครับ สวยมากนะครับ ก็มีแล้วพวก
แล้วก็มีท่ออินเตอร์ไทเทเนี่ยรวมด้วย
อ่า
มันจะอยู่สี่หมื่นเจ็ด
อ๋อ ก็คือมีเก็บสายไฟนะครับ แล้วก็มีทำสี
ใช่
ท่ออินเตอร์ด้วย อ่า
หกหมื่นเจ็ด
ใช่ไหม หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ด
มี มีเก็บสายไฟ
เก็บสายไฟทำสีท่ออินเตอร์สามท่อนเป็นไทเท
อ๋อ
ใช่หกหมื่นเจ็ด
โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเทอร์โบอะไรครับผม
อันนี้เป็น เอฟ ห้าห้า แปรผันค่ะพี่
เอฟ ห้าห้าโขงหลังเป็นแปรผัน
โครงเดิม โครงเดิมใช่แปร
อืมใช้บูทอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสิบค่ะ
ห้าสิบหรอ
ใช่ขับสนุกนะไม่รอรอบหนูมองว่าไม่รอรอบส่วนมากคนจะบอกว่ารอรอบแต่หนูว่าไม่
ใช่ หลายๆคนบอกว่าถ้าโบ เอฟ ห้าห้า เนี่ยรอรอบไหมอะไรเงี้ย ผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่โครงหลัง
ใช่
เนาะ
ใช่
อยู่ที่ช่างว่าเขาจะทำให้มันรอหรือไม่รอเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
แล้วเราห้าสิบนี่คือเรากดหมดไหมอะ
มันก็แล้วแต่
อันตรายนะ
ส่วนมากถนนไทยกดหมดไม่ได้อะถ้าในสนามได้คันนี้อยู่ประมาณสิบสองกว่า
<laughs> อันตราย อ่าใช่ นะครับ การที่เราจะขับรถหรือว่าเรามีรถแรงๆอะไรเงี้ย เราต้องระวังนิดนึง ถ้าถนนน่ะคือมันลื่นนะครับ
ใช่ ใช่
ยิ่งฝนตกๆนะ ผมเคยละ ฟาดแท็กซี่ไปรอบนึง <laughs> อ่า นี่ แล้วก็พวก เอ่อ modify เครื่องยนต์นี่จากที่ไหนนะครับ
อ่าช่างนายบ่ายโมงค่ะ
ช่างนายบายโมง
ใช่จีราเซอร์วิสอยู่ดอนเมือง
อยู่ อยู่แถวไหน อ๋อดอนเมืองอ่า
อยู่ดอนเมือง
นี่นะครับ อยู่แถวดอนเมือง
พี่เขาทำให้ทุกอย่างหัวฉีดปั๊มเทอร์โบ
แจ่ม อ่า อ่าฮะ
ระบบน้ำมัน
อ่าฮะ
คลัตช์ทุกอย่างค่ะ
แล้วกล่องควบคุมนี่ใช้เป็นกล่องของอะไรครับ
กล่องควบคุมจำไม่ได้แล้วอ่ะพี่
อืม น่าจะเนี่ยทำนานเหมือนกัน
นานแล้วอะ
แล้วสีฝานี่คือทำเข้ากันมากนะ นี่นะครับผมเพื่อนๆดู
สีฟ้าเลือกสีเทา
แล้วสีนี้ก็แจ่มมากเลยนะ
ใช่
มันเข้ากันมากนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ
อันนี้จะเป็นเขียวมุกทอง
อ่า นี่ นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับผม เป็นสีเขียวมุกทองนะ แจ่มมาก ถ้าทำสีรถก็สวยนะ แต่ว่ามันจะฉูดฉาดไปหน่อย
ใช่
<laughs> นี่นะครับ อ่า แจ่มมาก แล้วก็จะมีนะครับ ปั๊มติ๊กนะครับ ระบบน้ำมัน ปั๊มติ๊กถัง
ใช่
A regulate นะครับ นี่ จัดมาให้เลยนะครับ รถคันนี้เคยวิ่งสนามมีเวลาไหม
มีสิบสี่สอง
ฮะ
สิบสี่สอง
สิบสี่สอง
ใช่
อันนี้โทษทีนะครับ อันนี้มันเป็นเครื่องเท่าไหร่
เครื่องร้อยยี่สิบแปดค่ะ
เครื่อง สามพันสอง ใช่ไหม
อ่ะสามพันสอง
สามพันสอง
สามพันสี่เออไม่ใช่พี่สองพันสี่
สาม สองพันสี่อ๋อสองพันสี่
อ่าสองพันสี่
อ๋อ นะครับ เพราะไททันผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อ่า
ตัวร้อยยี่สิบแปดอืมสองพันสี่ตัวร้อยยี่สิบแปด
เครื่องสอง เครื่องเดิมเลยปะ
เครื่องเดิมค่ะ
ยังไม่ได้ทำเครื่องนะ
ใช่ไส้เครื่องยังเหมือนเดิม
คือทำแค่ข้างนอกอย่างเดียวอ๋อ
ใช่
ทำแค่ชุดบน
จะมีแค่เทอร์โบปั๊มหัวฉีด
อ๋อเทอร์โบปั๊มหัวฉีดนะครับ
อืม
แล้วมีนี่แอบมีสวิตช์ burn ยางด้วยนะครับนี่
ใช่จะมีเบิร์นยาง
นะครับ สวยมาก แจ่มมาก ผมยังชอบเลยนะ หาไททันสวยๆอย่างนี้นะครับ ก็คือมีเพื่อนนะอยากดูไททันแหละนะครับ ก็มีจังหวะพอดี เลยมาถ่ายคันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม แจ่มมาก นี่นะครับ รถหลายปีแล้วอะแต่ว่า
ใช่หลายปีแล้ว
ยังดูสะอาดอยู่เลยอะ
อืม
มีเคล็ดลับยังไงไหมไอ้พวกคือของผมนี่ตรงนี้นี่รกมากเลยนะดินเดินเต็มไปหมด
ก็
อันนี้ส่วนมากใช้งานบ่อยไหมครับคันนี้
ก็มีขับไปทำงานบ้าง
แล้วแฟนใช้ไหม
ไปทำงาน แต่ไม่ใช้
แฟนไม่ใช้ใช่ไหม
ใช่เราใช้เองเขามีของเขาอยู่
เราใช้เอง แยกกันเนาะ
ใช่แยกกันเดี๋ยวทะเลาะกัน <chuckles>
แยกกันนะครับ เดี๋ยวทะเลาะกัน <laughs> นี่นะครับ แจ่มมากเดี๋ยวผมพาดูรวมๆอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่านี่ สวยมากนะครับคันนี้ถ้าเก็บสีแล้วนะแจ่มเลยนะครับโหดมากนะครับผมดู อืม สวยมากนะครับ อ่า นี่ โอเคสวยมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากที่จะแต่งรถคันนี้
ได้
มี Facebook ไหมครับเผื่อสอบถามนะครับ
มีค่ะ ได้ค่ะแนะนำได้เฟซบุ๊กชื่อ
ชื่อ Facebook อะไรครับผม
ไอ เอส อารยะวงศ์ชัยนะคะเดี๋ยวจะให้พี่ขึ้นลิงก์ไว้แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผมใครสนใจว่าเก็บห้องเครื่องที่ไหนรายละเอียดของเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคันอะล้อยางอะไรพวกนี้สีนะครับก็
เนาะ ได้ค่ะ สอบถามได้ค่ะยินดีแนะนำ
ทักไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
กดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ